สับไปผ่ามิติ ท่านี้โคตรแรง ฮ่าสับไป เอาละดอสเป็นคัตเอ็นกลายเป็นเศษธุลีไปซะเรียบร้อย ออสเป็นคัตเอ็น เป็นเศษธุลีไปซะ ไม่ตายอีกโอ้โหนี่ไงไม่ตายใช่ไหม
ประกาศประกาศ ตอนนี้นะครับช่อง Marker Predator มีระบบ Membership แล้วนะครับผมนั่นก็คือสมาคมนักล่าปีศาจนั่นเอง โดยมีทั้งหมดอยู่ 3 tier นะครับ นั่นก็คือ Newbie Hunter 20 บาท Devil Hunter 50 บาท แล้วก็ Legendary Hunter 150 บาท ทุกคนก็สามารถสมัคร Membership ได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับผม ผมก็ไม่มีอะไรให้ทุกคนมากนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มาเป็นครอบครัวนักล่าปีศาจด้วยกันนะครับเอาสำหรับสาวกนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมกับผมมาร์เกอร์เด็กเช่นเคยนะครับ กับ Devil May Cry 5 ในเรื่องของ Vergil ใน part ที่ 8 แล้วนะครับ เอาละก็ไปลุยกันต่อเลยครับผมไป mission ที่ 15 แล้วนะฮะ อีก 2 part ก็จะจบแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องของ Vergil เอ๊ไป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  ต้อง up อะไรแล้ว up จนเต็มหมดแล้วนะฮะ <laughs> โอเค อันนี้มีทางที่เราต้องผ่านไป ถ้าเป็น Nero นี่ต้องใช้อะไรนะ Rack Time เนาะเพื่อให้มัน slow เวลาให้มันช้าลงนะ โอเคมาไป ไอ้นี้ต้องผ่านยังไงวะ ปึ๊บ เกือบ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเคไม่โดนฮะวู้ดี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  ต่อไปตรงนี้ ปึ๊บ ปั๊บไปอุ้ยเกือบโดน โอเค ปึ๊บ ปั๊บโอ้โหโดนจนได้เวเลย โอ้โหตรงนี้ ไม่กล้าเสี่ยงลงไปข้างล่างดีกว่าไปสู้กับมันดีกว่านะฮะมันจะได้มัน ก็มาเลยพวกเวนอยู่ไหนกันหมดปะ น่าจะเป็นไอ้เจ้าโนบอดี้หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด อ้าวไม่ใช่เหรอเป็นอีโต้คู่นั่นเองโอ้ยไอ้บ้าเฮ้ยไม่เห็นไอ้หนาม โอเคโอเคเดี๋ยวลงมาข้างล่างก่อนฮะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแกมา ลงมาข้างล่างแล้ว นี่ เจอหรอเนี่ยมา Painful temptation round in my mind from my way ร้องเพลง Bury the Light Oh Jesus my นี่เทมเบรเกอร์ เฮ้ยนี่ไงแตกไปซะ จริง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  ฮะตบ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  เนี่ยมีเรื่องสเต็ป ต่อเนื่อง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 
มาแตกไปซะ Then I am awakened ไป แฮร์รี่เฮ้ยเอ้ย มาลูน่าแฟนไปต่อยต่อย ต่อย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 แค่ มาสิว้าวมาไล่เดอะคิกไป It's time นี่แฮร์รี่ ต่อยไป เรียบร้อย อ่ะรอจังหวะก่อน เอ๊ะไป ทีนี้เราต้อง เอาตรงนี้ มันค่อนข้างที่จะแบบว่า คุยไปเลย ปึ๊บปึ๊บโอเค เดี๋ยวกันนะเอาอย่างนี้ดีกว่าปึ๊บปึ๊บแล้วก็ Stinger แล้วก็เก็บเกจซินเดอร์เกอร์ก่อนนะฮะ เรียบร้อยโอเคมาเฮมเรเกอร์ แน่นอนครับเราก็ต้องมีไอ้พวกมารผจญเข้ามาเลย ตัวอะไรเอ่ยน่าจะเป็นปีศาจเอกแล้วมั้งเอ้าเคออสเหรอไม่ใช่แฮะ Go the hell นี่แตกกันแล้วนาวอ่ะต่อยต่อยเฮ้ยลบกัน เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเวยเลยมันเป็นตรงนู้นอ่ะ ลูน่าเฟสไปเอ๊ะโอ้โหเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเฮ้ยเดี๋ยว เวยเลย Stinger เฮมเบรเกอร์แตกไปซะมามีเรื่องแป๊บเฮ้ยเดี๋ยวกันนี่ไงมาตัดมันครับ เฮ้ยเดี๋ยวกันนี่ไง ตัดมันครับ แจ็คพอตตบตบเอีย มานี่ไงแตกไปซะร้อนในกระจายไปซะบีทลิงเบดไป บรชิงมาซับซับหมุนเอาไม่ได้ไม่ได้นี่ไงต่อยต่อยแตะไปมาไรเดอร์คิกไปต่อยต่อยเฮ้ย ลูน่าเฟสต่อยไปเรียบร้อย โอ้โหหนักเอาเรื่อง การจังหวะพลาดด้วยฮะ ขออภัย
Let's have some fun.
Triple S ก็จะมีท่าเยอะๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีท่าอะไรอีกไหม
Show me your motivation.
โอเคหมดแล้วไป ไอ้โลงศพนี่โลงศพใครวะเนี่ย อ๋อ ตอบเลดออฟด้วยฮะโอเคปรับมุมกล้องก่อน เอ้ยแล้วก็ โอเค เราจะไปทางลัดหรือว่านี่ดีเนาะ ยังดีกว่าเดี๋ยวเราไปทางปกติแล้วกันไหม เราไปทางลัด ติ๊กตอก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 เดี๋ยวเราไปทางที่เรายังไม่เคยไปดีกว่าเนาะ Nero ไปทางนู้นใช่ไหมแต่ Vergil ขออนุญาตมาทางนี้นะครับผม โอเค ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะทางนี้ทางซ้ายนะฮะ สวัสดี ก็มีพวกเวนี่รออยู่นะมานี่ไงต่อยเอ้ยต่อย เย้เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ลูน่าเฟสไปต่อยนี่ไงต่อยต่อยหา
ลูกเตะสะท้านฟ้า แตกไปซะ บีเทอร์ลิงเบสต่อยนี่ไงลูนัสเฟสต่อยต่อย เชื่อ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นทาง มันเชื่อมกันอยู่แล้วครับ แต่เราอยากมาทางซ้ายก่อน โอเค เพราะของ Nero นี่ไปทางขวา อันนี้ก็เปิดได้เนาะ ที่จริงฉากออกแบบนี้ทำสวยมากเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ไม่โดน ตรงนี้ก็เป็นทางที่ไปได้ และตรงเนี้ย ผมก็ลืมไปแล้วนะว่าทางไปทางไหนอันนี้ก็ตีได้นะ ปึ๊บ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  เรียบร้อยแตก ก็เป็น Red Off สวัสดี <laughs> ดักควายกันอยู่นี่ฮะดักควายใช่ไหม นี่ลูน่าเฟส เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอ้โห โอเคเดี๋ยวมาที่โล่งๆก่อนนะ เอาเลยมาเลย อีสลิงเบส ต่อยต่อยเตะไปหุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบได้ ลูน่าเฟสไปมา ลูน่าเฟส ไอ้บ้าเฮ้ยจะเตะแบบคลิกแบบต่อเนื่องเท่าไหร่นี่ปึ๊บปึ๊บเตะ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  ย่อซบซบ สอดเป็นคัด เจ๊เฮ้ เฮ้ซับไป สอดเป็นคัดครับเวกัน อะไรฮะเย้โอ้ มา ตีนเดวิดเกอร์ลูน่าเฟสเตะต่อเนื่องไปต่อยต่อยมาเตะไป เตะซ้ำเอ้ย มา เตะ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 เฮ้ยดีเชื่อ ต่อยต่อยเตะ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  คอมโบต่อเรียบร้อย โอเค เอาละ ก็ต้องมาตรงนี้นะปึ๊บ โอเค นี่ทางก็ปิดนะฮะ ทางใหม่ เอาละมาเลย เอฮิมอนครับผมมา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  เอวิลทิกเกอร์แบบสินต่อยต่อยเตะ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 เอ้ย เฮ้อเชื่อมา ลูน่าเฟสไปซบไปมาสอดหนึ่งคัด แจ๊ก เอาละซบซบเฮ้ยย่าไม่ติ เรียบร้อยโอ้โห ยืนมากันเป็นบอยแบนด์เลยนะพวกเวรนี่มา เอาละทีมสติงเกอร์แหม ยู มาสิลูน่าเฟสไป ไอ้บ้าไม่ติดอีกแล้ว เดี๋ยวกันนะปึ๊บปึ๊บไอ้ไม่ติด ไอเตะแบบ ต่อเนื่องนะโอ้ยไม่ติดเวยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าปิดสวยอยู่
Let's have some fun.
เท่จริงนะที่จริงท่านี้มันต่อคอมโบได้แต่ให้พวกพี่เทพเขาเล่นกันไปเถอะนะ ผมไม่เก่งหรอก <laughs> เราเล่นเอามันนะไม่ใช่เล่นต่อคอมโบเทพๆพี่ก็เทพเกินนะปล่อยให้ผู้พี่เขาเล่นกันไปเถอะนะนี่ทางมันเชื่อมกันอยู่แล้วครับ เอาละ โอเค แล้วก็ตรงนี้ เอาละตรงนี้น่าจะเป็นลานบอสแล้วนะฮะ ไอ้เจ้าเมาฟัส ไอ้ไก่เอาไม่ใช่เว้ย อีกตรงนู้นนะอยู่ตรงนู้นเองมา ต่อไป ไอ้บ้าไม่โดนเดี๋ยวนะนี่มีสลิงเบดไปซบซบไอ้เหี้ยมาซบซบ อานี่ตอดมันคัดไอ้บ้าไม่ติดอีกแก ไม่ติดเลย เดี๋ยวกันนะปึ๊บอ่ะขอให้ติด เดี๋ยวเว้ย โอ้โหไม่ติดไม่ติดเอ้ย โอ้โหติดยากติดเย็น เอ้ย อีกไปซบซบซบไป เดี๋ยวก่อนนะโอ้ไม่ติดเลยอ่ะ
Kneel before.
โอ้โหเวรเลยเป็นไรวะเนี่ย เฮ้ย ยิงยิงยิงมีสลิงเบ็ดไปซบซบเอ้ยเสยไปซบซบ ไฟด้วยคิกไป คอมโบอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เอ๊ะทำไมไม่ติดวะ
Ashes to
โอ้ยกว่าจะติด
kneel before me.
ปุ่มเป็นมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไร ไปกันต่อ เอาละ ทีนี้ เราก็ต้องมาลานตรงนู้นนะฮะไอ้ลานตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างหนักหน่อยเพราะว่าเราเจอกับไอ้เจ้าเคียวคู่นะเป็นตัวที่น่ารำคาญรองจากไอ้เจ้าฟิลลี่เลยนะ นี่พูดจริงมันน่ารำคาญมากมันไม่เก่งหรอกฮะมันแค่ warp ไป warp มาแล้วก็แบบ มีเคาน์เตอร์ด้วยนะ โอเคบ้า ตบตบเอ้ยยะเสยไปตบตบหมุนลูน่าเฟสไปไล่ด้วยคิกต่อยต่อย เตะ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  โอ้โหไล่ด้วยคิกนี่นี่นี่ เค ว้าไป โอ้โห อ่ะตอบไหมครับ โอ้โหไม่ติดอ่ะ ฮะ ไม่ติดจริงนะ เดี๋ยวกันนะ โอเค โอ้ยเป็นอะไรอะไรวะเนี่ยโอ้โห I am
Kneel before.
อ่ะ ติดสักที
Down.
เอ้ย อ่ะตอดเป็นคัดไป เอ้ยฮับซับซับเอ้ย เย้ โอ้ย ไม่โดนจ้าไม่โดนไม่โดนไม่โดน ตีนเดมิเกอร์ มา ไอ้ซับซับเอ้ยพาไม่เตะ ย่าเรียบร้อยพาแบบวิถีซามูไร เรียบร้อยฮะ ท่านี้แรงมาก
I shall surpass Sparta.
เท่จริงๆอ่ะ ไอ้ Son of Sparta เอ๊ะวันนี้เป็นไรอ่ะ
Kneel before.
ปุ่มมันก็ปกติด้วยนะแต่ทำไมไม่ยอมติดก็ไม่รู้เอ๊ะช่างมันไม่เป็นไร ไปกันต่อฮะ วิ่ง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  อันนี้เก็บเลื่อน ไปแล้วกัน ร้อย มา อันนี้ลานบอสของจริงแล้วฮะ ไปลุยกันเลยดีกว่ามา ไอ้เจ้าหมอฟัส ยิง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  ยิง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 มาไปมาซบซบ มาดิสอดเป็นคัด ไม่ติด โอ้ยซบ ยัดแม่งเฮ้ย วัดก่อนโอ้โห มาวัด ตูน่าเฟสไป ซบโอ้โห เฮ้ยเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สอดเป็นคัด มาดิ ต่อเนื่องต่อเนื่องโอเควับไปเอาละซบซบเฮียบิลเลนโบเฮ้ยเฮียซบซบเฮียเสยไปซบ โอเคสอดเป็นคัด เจ๊หัวมาดิ ไม่ นี่ไงซบซบเอ้ย เย้ เอาละมันคำรามฮะยิงยิงยิง ปีสลิงเบดมันคลั่งมันคลั่งโอ้โหล้มเลยมา Devil Trigger มาดิซบซบเอ้ย ซบไปผ่ามิติ ท่านี้โคตรแรง ฮ่าอัพไป เอาละลอสเป็นคัตเอ็นกลายเป็นเศษธุลีไปซะ เรียบร้อย แตกเป็นธุลีไปซะ
Show me your
เรียบร้อยฮะ โอเค rank S ครับผมเอาล่ะเดี๋ยวไปต่อ mission ต่อไปกันเลยนะครับผมไป โอเค mission ต่อไปนะครับผม mission ที่16ก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไป เย้ ไปลุยกันเลย เดี๋ยวนะ ปึ๊บอ่ะ ตอนนี้มีให้เก็บเกรดหรือเปล่าเนาะมีนะฮะ ไปอัพเก็บเกรดซินก่อน โอเค ปึ๊บ เก็บเกรดซินเดวิดเกอร์ ได้ต่อ combo ได้ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยฮะ ไปกันลุยกันต่อนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มาตรงนี้ ก็นี่ เอ๊ะแค่นี้แหละ ไปลุยกันเลยฮะ โอเคมา ตัวอะไรนี่บอกหน่อย โอ้โห ไอ้พวกแองเจโลซับซับเอ้ยเสยไปซับ อ๋อนี่ ไม่ติดเลยไหมวันนี้จะไม่คัดโอ้โหเดี๋ยวอ่ะ อ่ะ นี่ยะโอ้ยนี่ไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อินเดวิเกอร์ ลาพิสลัดมา ดาวยูโกแจ็คฮอต ติดสักที วู้ฮู้
เอาละซับซับไปซับซับเฮียผ่าไม่ติดเฮ้ย แผลลี่ซับซับเฮียซับไป ผ่าไม่ติอีกรอบหนึ่งซับซับเฮีย ผ่าไม่ติ ซับซับเฮียมิลเลนโบเฮ้ย วู้ฮู้ ปีสลิงเบดไป พวกไอ้เจโร่นี่แม่งยังถึกหลบได้โอ้โหโดนอยู่ดีเว้ยฮะ ดอทเป็นคัด ซับซับเอ้ย เรียบร้อยครับ โอเค มา ลุยกันต่อฮะ เก็บเกซินเดวิทิเกอร์ เฮ้ย เก็บตกตะกี้นี่ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บนี่เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเกตโอเค นี่เก็บเกต ร้อยมาลง เอาละ พร้อม แปลงร่าง พร้อมนะพร้อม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 โอ้โหไอ้ค้างคาวไฟนี่ไงฮะ เก็บหลอดซับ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  วู้ฮู้นี่ไงฮะลูน่าเฟสไปแตก ย่า ลูน่าเฟส ระเบิดกันแล้วนะระเบิดกันแล้วนะเปี้ยงไปแตก ซับซับไอ้ย่าขอไม่ติ วู้ฮู้บรีสเทลิงเบดไป เอาละจอร์จเป็นคัด จอร์จเป็นคัดอีกรอบหนึ่ง ล้อมเป็นช้างนะเวท จอร์จเป็นคัดครับเรียบร้อย โอเค เราก็ไปลุยกันต่อ เก็บเกซินเดวิติเกอร์กันนะ สาเหตุที่ Vergil สามารถกิน Vergil สามารถแปลงร่างเป็นซินเดวิติเกอร์ได้นะครับเนื่องจากว่า Vergil ไปกินไอ้ผลไม้นั่นมาเรียบร้อยแล้วเขาก็เลยแบบปลดล็อกพลังซินเดวิติเกอร์ได้นะ โดยที่แบบไม่ต้องไป ให้รีเบเลียนแทงนะ <laughs> คือ Vergil เขาปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้ว โอเคลงมาด้านล่างเลย ตัวนี้แล้วใครวะเนี่ย โอเค ซินเดวิติเกอร์ ได้ ตอบเป็นคัด โอ้โหไม่ติดไม่ติดเดี๋ยวก่อนนะปึ๊บ ไอ้ยะ โอ้ยฟิลลี่นี่หว่ามาจัดการแกก่อนเลย วู้ฮู้ไอ้ วู้ฮู้ มาตบไปเฮ้ เจอกันนะติ๊กติ๊กติ๊กโอ้โหเด็ดแค่โอ้โหโดนจนได้ นี่ไงฟิลลี่มา ดูจังหวะก่อน ไอ้บ้าไอ้นี่ไงตบตบโอเคมา แผลลี่มาดิ โอเคโอ้โหกัดจังหวะผิด เวเลยมา แฮร์รี่ drive ไปเอีย เอ๊ะ แฮร์รี่มาดิไอ้ฟิลลี่ Go to hell ไปลงนรกไปซะ เรียบร้อยฮะ ดีโอ้ย เอาเรื่องโอเค ตรงนี้มี White Orb หรือเปล่า จะได้เก็บเกียรติซะหน่อย ปึ๊บ ตรงนี้มีนี่อันใหญ่ เอาไม่เก็บด้วยกันไปละ เอ้ย ดีนะมี White Orb ตรงนี้ โอเค เก็บเกียรติซิงเดวิเกอร์ แล้วเก็บเกียรติให้ครบก่อนนะ เรียบร้อยโอเคเอ็มเบรเกอร์ มีหรือเปล่าตรงนี้ โอ้ปีศาจเองนะไปดีกว่าฮะ ไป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  นี่ เออ ตรงไหนหนอ โอเค ตรงนี้ฮะ พี่ก่อน โอเคเข้ามาเลย ก่อนนะ โอ้โห ไอ้เขียวโคตบตบเย้ยอ่ะ ไม่ติดอีกตอบไปครับ เย้ยอ่ะเฮ้ยหลบกัน เย้ตบตบเอ้ยอ่ะเฮ้ยหลบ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 โอเคได้อยู่ เจ๊ฮอตเอ้ยอ่ะฮะเจ้า Now you go ตบตบเอ้ยอ่ะเฮ้ย เอ้ยแตกอ่ะอีสลิงเบดยิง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  อ่ะเห็นมันเลนก่อนไอ้บ้าไม่ติด โอ้โหได้แต่บิสลิงเบดมาปึ๊บปึ๊บ ไม่ติดเลยเว้ย ติดสักทีติดสักทีนี่ฮะเฮเวนเลน โอเค บิสลิงเบด there you go Deep Stinger เรียบร้อย เย้ ตอนนี้ก็เป็นโซนหิมะแล้วนะ โอเคเก็บเกสซินเดวิเกอร์ก่อน เรียบร้อย มี White Orb อีกหรือเปล่าเนาะไม่น่าจะมี ไป มาเลย อะไรแล้วเนี่ย โอ้ไอ้โนบอดี้ฮะ โอ้โหยัดแม่งเลยมา เต้นกันนอน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะ โอ้โหแม่งตัวน่ารำคาญจริงไอ้ตัวนี้มา เดี๋ยวกันนะตอดเป็นคัด เจ๊ฮอดอ่ะ วู้ฮู้อ่ะ จัดเป็นคัด ไอ้ยะอ่ะ Down you go เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันหลบได้ แปลงร่าง สินเดวิเกอร์ตบไปเฮ้ยย่าวู้ฮู้เอาละ บอยสแลด you finish มาดิตอบเป็นคัดไป เอาดิมาดิ เอ้ยซับซับเฮ้ยผ่าไม่ติ วู้ฮู้ เรียบร้อย แตกเลยฮะ Triple S ด้วยโอเค วิถีซามูไรสักครู่หนึ่ง <laughs> ไม่เอาละพอละ ไปดีกว่าเนี่ยท่านี้ค่อนข้างที่จะเสียเวลานิดนึงนะ เอาละต่อไปศึกหนักละ ไปปึ๊บ โอเค เก็บเกสินเดวิดเกอร์ นี่แหละศึกหนักของจริงนะฮะ เร็ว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 เอาละลงข้างล่างกันเลยครับ มาเลยคิงเซอร์เบรัสไอหมาสามหัวเวอร์ชันอัปเกรด โอ้โห อลังการงานสร้างจริงๆจริงๆมาสิจริงๆอุ้ยหลบได้ครับมา สติงเกอร์ไปมาเทมเบรเกอร์ ลูน่าเฟสไปลูน่าเฟส เจ้า เดี๋ยวก่อนนะพักก่อนแล้วก็ดับไหมครับ ฮะไม่ติด โอเค ดาวอยู่โก้แจ็คพอตอ่ะดับไหมครับรัวๆไม่ติดเลย
จงรับมือพลังสายฟ้าของข้า
โอ้ อุ้ยบ้าเอ้ย เกิดนะ เฮ้ยยิงกัน โอเค ยิง เฮ้ยเรียบร้อยฮะ อีสริงเบดอุ้ยมา เดี๋ยวก่อนนะดอทเป็นคัด แจ็คพอต ดอทเป็นคัดรัวๆฮะ วู้ฮู้ฮู้ เอาละแปลงร่างขวาไปซับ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  ผ่ามิติ เย้ เดี๋ยวเอาท่านี้ก่อนดีกว่ามา There you go
ร่างกายของเจ้าจะหนาวจนตาย
อุ้ย มา เอ้ย อุ้ยเกตหมด มา เอ้ย
ข้าจะเผาเจ้าให้สิ้นซากซะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย เอ๊ะ ปุ๊บ มาดิ ดอดเป็นคัด เอ้ย ตบ เดี๋ยวกันอุ้ยไม่โดนไว้ตบตบ ดอดเป็นคัด
เปลวไฟของข้าจะแผดเผาเจ้า
อุ้ยเป็น โอเคได้อยู่ได้อยู่เก็บเกสินเดวิดเกอร์ มาเลยมาเลยสำรัส เอาดิ Down you go เราต้องปิดฉากด้วย Judgment Cut End ให้ได้มาดิ โว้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 
จงรับมือต่อสายฟ้า
แต่แถวนี้มันมี gauge ไฟออฟหรือเปล่าเนี่ย มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ไม่มีเลยเว้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอเคยิงก่อน ยิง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 เราต้องปิดฉากด้วย Judgment Cut End ให้ได้นะเพื่อความเท่โอ้ โอ้ยไม่โดนเว้ย ตอบเป็นคัด วู้ฮู้เฮ้ เอาละตบไป ตบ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  เฮ้ยเอีย ตบตบตบไอ้ Judgment Cut วู้ฮู้
ร่างกายของเจ้าจะหนาวจนตาย
โอ้โหแปลงเป็นน้ำแข็งฮะ หมาสามธาตุสามหัวทั้งสามธาตุเลยเย้ยโอ้โหแม่งเฮ้ยโดนเต็มๆเวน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 โอ้โห เวนเลยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เย้ย เย้ย วู้ฮู้ เราต้องปิดฉากด้วย Judgment Cut End เพื่อความเท่ เย้เก็บเกตกัน เย้ยโอ้โห เวนเลยเวนเลย เย้อีกนิดเดียวฮะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอาดิมาดิเย้ยมาแล้วมาแล้ว นี่เยอะเย้ยก่อน มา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  ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเย้ยมาแล้วเฮ้ย เย้ โว้โว้โว้โอ้ย เดี๋ยวเก็บเกตได้หรือยังโอเคอีกนิดนึงฮะอีกนิดนึงอีกนิดนึง เก็บเกต concentration ก่อนโอ้ยแม่งโดนเต็มๆเลย โอเคเกตพร้อมนะต่อไปก็เก็บเกต concentration อันนี้ก็ นี่ไง หลบแบบร่างน้ำใจกายน้ำจิตอะเอ้ยโอเคมา แล้วก่อน ไอ้บ้าให้ไม่ติดเลยอ๋อเกตไม่พร้อมไปได้ไหม
ข้าจะเผาเจ้าให้สิ้นซาก
เย้ ต้นมือ
เปลวไฟของข้าจะแผดเผาเจ้า
โอ้ยหลบได้ครับ ออสเป็นคัดเอ็นเป็นเศษธุลีไปซะ ไม่ตายอีกโอ้โหนี่ไงไม่ตายใช่ไหม เรียบร้อยฮะ ฮ่า เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะเนี่ย ปิดฉาก โอเคจบ mission ครับผมเป็นไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่านักล่าปีศาจทั้งหลายบ๊ายบายจ้า